ลือสนั่น นางเอกดังหมดสัญญาช่องเจ็ด แฟนๆใจหายถามอยู่ต่อไหม ลือสนั่นนางเอกลาช่องเจ็ด อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยชื่อดัง สังกัดช่องเจ็ด สำหรับเซฟ เซฟฟานี่อวานิก หนึ่งในผู้ประกวดมิสทินไทยแลนด์ ปี สองพันเก้า โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ผ่านจอแก้ว และตามอีเวนต์ต่างๆ นอกจากนี้เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ชมภาพสวยๆของเธอได้จาก อินสตาแกรม ล่าสุดมีข่าวลือว่าเธอนั้นหมดสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าไม่ต่อสัญญา งานนี้แฟนคลับตกใจ และเข้าไปถามเธอใน อินสตาแกรม เอง ใต้โพสต์ล่าสุด โดยถามว่า พี่เซฟ ได้ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดไหมคะ งานนี้ต้องรอสาวเซฟ ออกมาเคลียร์ชัดเจนอีกครั้งแล้วค่ะ ว่าจะต่อสัญญาหรือไม่อย่างไร